ภัยเงียบคนไทยวัณโรคปอด รู้เร็วรักษาหายได้ โดยการติดเชื้อวัณโรคปอดนะครับ ก็จะ ปะปนออกมากับละอองเสมหะหรือน้ำลายของผู้ป่วย จากการไอจามโดยไม่ปิดปาก ผู้ที่อยู่ใกล้ชิดสูดรับเชื้อเข้าไปจะมีโอกาสป่วยเป็นวัณโรคได้นะครับ ซึ่งอาการบ่งชี้ว่ามีความเสี่ยงเป็นวัณโรคปอดก็คือ ไอแห้งหรือไอมีเสมหะติดต่อกันเกิน 2 สัปดาห์ และอาจมีเลือดปน เหนื่อยหอบ เจ็บหน้าอกอ่อนเพลีย มีไข้ต่ำๆและมีเหงื่อออกมากตอนกลางคืน เบื่ออาหารน้ำหนักลดลงหรือผอมลงนะครับ ซึ่งวัณโรคนั้นสามารถรักษาให้หายขาดได้ ผู้ป่วยต้องรับประทานยาตามแผนการรักษาต่อเนื่องจนครบอย่างน้อย 6 เดือนนะครับ เพราะฉะนั้นก็ฝากให้หมั่นสังเกตอาการตัวเองและบุคคลรอบข้าง ถ้ามีอาการเสี่ยงรีบพบหมอโดยด่วนนะครับ และจริงๆวัณโรคเนี่ยสามารถเกิดขึ้นทุกส่วนของร่างกาย เช่นต่อมน้ำเหลือง ผิวหนังหรือกระดูก แต่พบมากที่ปอด ก็ถือเป็นภัยเงียบที่ต้องระมัดระวัง แต่ถ้ารู้เร็วรักษาหายได้ครับ